ครับตอนนี้ผมจะมาพูดถึงตอนต่อไปตอนนี้ก็เรียกว่าตอนที่เรียกว่าเป็นสุดยอด การสร้างสุดยอดกาแฟนะครับการที่จะเป็นสุดยอดกาแฟได้เขาบอกมันต้องเป็น wet process หลายคนมองบอกว่าเรื่อง wet process ก็คือ wet ก็แม่งก็คือเปียกนะครับ wet wash wash ก็คือแปลว่าซักนะครับกระบวนการมันเป็นยังไงนะครับกว่าจะมาเป็นกาแฟที่ดีนะครับ ผมจะบอกให้ว่ากาแฟที่ดีเนี่ยอย่างแรกสุดก็คือ ไม่ใช่ขี้ชะมด บางคนกินบอกขี้ชะมดโอ้โหดี กินขี้ไปเลยครับอย่ากินกาแฟครับอาจจะดีนะครับ กาแฟที่ดีคือคุณเมื่อคุณชบดมมันและกิน คุณชอบมันจะมี signature ของมัน กาแฟแต่ละที่นะครับ ในโลกเนี่ยมันจะมี signature ก็คือ มีลักษณะเฉพาะของมัน โดยเฉพาะกาแฟที่ดีคือเมื่อคุณผมอยากได้กาแฟกินนี้ รสนี้ จะมีแค่ครั้งเดียวและมีที่เดียว บางทีเราเรียกมันว่าเป็น single origin คำว่า single origin ก็คือ มีที่นี่เท่านั้น ถึงจะมีรสชาติอย่างนี้ กาแฟที่แพงที่สุด ก็คือกาแฟที่ ห้าปีถึงจะมีรสชาติรสชาตินี้เดียวเดียวนะครับนั่นคือถึงต้องกินครับแก้วละสี่ห้าพันบาททุกคนก็ต้องมาเช่าไปรวมหัวกันไปช่วยกันกินนะครับสี่ห้าร้อยบาทห้าพันบาท หรือแปดพันบาทไม่สำคัญเท่าค่าเครื่องบินบินไปกินครับ แพงกว่านั้นนะครับแต่หลายคนก็ไปคนที่หลงไหลนะครับแต่วันนี้จะมาเปิดเผยเคล็ดความลับตรงนี้ เคล็ดความลับตรงนี้ก็คือเรื่องของการ wet process นะครับคนก็บอก wet process คืออะไร wet process ก็คือทำให้เปียกนะครับหลายคนบอกว่าอย่างนี้ครับ อันนี้คือผลเชอร์รี่ นะครับปกติเขาจะมีเครื่อง step แรกบี้เอาเม็ดออกนะครับโดยการบี้อย่างนี้ เขาจะบี้แบบไม่ไม่ละเอียด มากนะครับคือจะให้มีเนื้อเชอร์รี่ติดอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับเปลือกก็จะเครื่องมันก็จะแยกเอาไอ้เปลือกนี่ออกไป อย่างนี้นะครับจากนั้นก็จะมี ก็คือมันจะได้เป็นอย่างนี้ครับเชอร์รี่อย่างนี้ มันจะมีอ่าเป็น เม็ดในที่เป็นขาวๆ แต่จริงๆแล้วสภาพเม็ดในที่เป็นขาวๆเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ มันจะต้องปนเชอร์รี่นิดหน่อยมันเป็นขาวๆไม่ได้เลยเพราะเครื่องมันแยกได้ไม่หมดนะครับอันนี้ผมใช้มือบี้มันก็เลยปนมันก็จะปนประมาณอย่างนี้ นะครับ ปนปนประมาณอย่างนี้ จุดสำคัญก็คือเขาบอกว่า step แรก เอาน้ำใส่เอาเม็ดเลือกเม็ดแดงเอาน้ำใส่เอาเม็ดแดงให้มันคัดทิ้งไปก่อนที่มันลอยเอาเม็ดจมไว้ เดี๋ยวผมก็จะคัดเป็นงานเขามีอยู่ถังหนึ่ง คัดเอาเม็ดลอยออกเอาน้ำใส่ให้เต็มเอาเม็ดลอยออกเม็ดจมใส่ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องบี้บี้ปนมาเป็นอย่างนี้ จากนั้นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ Signature ครับฝั่งซ้ายผมเก็บน้ำห้วยเมื่อวานผมไป ที่แปลง กาแฟ เอาน้ำในห้วยครับ เขาบอกว่าเอามาทำไมทำน้ำในห้วยเฮ้ยเอาน้ำมาทำไมเอาน้ำทหาร มาฝั่งซ้ายทางขวา กาแฟเนี่ยเขาใช้น้ำทหารน้ำทหารที่กรองมาแล้วแต่ผมบอกผมไม่ชอบใช้น้ำทหารผมชอบใช้น้ำห้วย เพราะอะไรครับนี่น้ำห้วยตักมาครับใส่ในแก้ว น้ำห้วยมันจะมีจุลินทรีย์อยู่ข้างในครับ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ wet process อยู่คือคุณต้องเอาน้ำใส่ลงไป ทิ้งไว้ สี่สิบแปดชั่วโมง อย่าเอาน้ำเยอะนะตรงนี้เยอะเอานี่ผสมลงไป อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้เด้อ ก็ใส่อย่างนี้ แช่ให้มันเป็นอย่างนี้ แช่ลงไป สี่สิบแปดชั่วโมงให้มันเน่า ความลับอยู่ที่จุลินทรีย์ในน้ำมันจะกิน เนื้อกาแฟที่เป็นเชอร์รี่ แล้วมันก็จะกินเนื้อกาแฟที่อยู่ตรงขอบขอบตรงนี้ ผมจะบอกให้ครับ ความลับของมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตอนที่เราแกะข้างในข้างในออกมา เป็นเปลือกผิวนอกเนี่ยของมันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ลื่นๆถ้าท่านดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับที่เราเรียกว่าเป็น semi permeable membrane ถ้าเด็กผมได้เรียนกันเนี่ยครับมันจะเรียนเนื้อเยื่อตัวนี้มันจะเป็นตัวซาบซึม จุลินทรีย์กับกลิ่น ลงไปที่เมล็ดเพราะฉะนั้นเมื่อจุลินทรีย์กินมันเน่า มันก็จะ มันก็ จะทำให้กลิ่นของกาแฟแตกต่างกัน น้ำแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันถ้าคุณเอาน้ำกลั่นไปใส่อย่าไป wash process เลยครับเสียเวลาล้างขัดให้มันสะอาดแล้วก็ใช้ได้เลยแต่ signature ของการทำกาแฟที่ดีเหมือนกับทำวิสกี้ มันจะต้องมีจุลินทรีย์เข้ามาเกี่ยวข้องจุลินทรีย์ในแต่ละที่ในน้ำแต่ละห้วยมีจุลินทรีย์ไม่เหมือนกัน ดอยหนึ่งมีน้ำแบบหนึ่งพอเอาจุลินทรีย์ใส่น้ำลงไปอย่างนี้หมักสี่สิบแปดชั่วโมงเน่า จากนั้น เราต้องมาทำความสะอาดครับทำความสะอาด เอาแยกเอา น้ำออก นะครับ แล้วก็แช่น้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ ธรรมดาเขาจะมีแปรงขัด นะครับ ขัดเอาเมือกที่ผิวออกให้หมดเกลี้ยง ขัดเอาเมือกที่ผิวออกให้หมด พอ ขัดออกเสร็จแล้วตาก ตากจนกว่าจะแห้งต้องตากบนกระด้งนะครับ ตากจนกว่าจะแห้งแห้งแก่งเสร็จแล้วเราจะเรียกเป็นกะลาขาวจากนั้นเราสีเปลือกออกจะได้เป็นสารเขียวตรงนี้ เก็บสารเขียวไว้ให้มันพักตัวช่วงระยะเวลาหนึ่งคั่วมาเป็นกาแฟ ด้วยกระบวนการตรงนี้ตั้งแต่เชอร์รี่ที่แดงปลูกบนที่ดินที่พิเศษ ด้วยการหมัก สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ มีจุลินทรีย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยการล้างให้สะอาด นะครับล้างให้สะอาดถ้าท่านล้างไม่สะอาด มีเมือกอยู่ ข้างๆ เยอะ เวลาท่านเอาไปตากมันจะอยู่รวมกันเป็นก้อนมันจะไม่เน่าอีกรอบนึง ตอนที่อยู่บนกระด้ง ตาก ตอนนั้นแหละครับพอมันเน่าตอนนั้นแหละครับกลิ่นตอนนั้นมันก็จะคายไปเราอย่าลืมนะครับเรากำลังจะขายกลิ่น ที่เป็น signature ที่เป็น single origin เพราะฉะนั้น ขบวนการจะต้องเป็นตั้งแต่บี้แช่ ตากแห้งสีคั่วขบวนทุกขั้นตอนมีเทคนิคนะครับตอนนี้เราจะพูดถึงตอนนี้ขั้นตอนทำ wash process พอเสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวพอมาถึงกะลามาสีมาคั่วมากินจะเป็นตอนต่อๆไปนะครับเราจะมาดูกาแฟชุดนี้นะครับทำมือครับทำเองกับมือชงเองกับมือแล้วก็สีเองกับมือแล้วก็จนมาถึงได้เป็นเม็ดกาแฟที่หอมรวมมาถึงเป็นกาแฟที่สุดยอดกาแฟนะครับแต่ละอันจะมี signature ของตัวเองนะครับการทำ signature มีรูปแบบมี character ของกาแฟของตัวเองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้กาแฟมีราคาแพงไม่ใช่ โอเลี้ยงนะครับพี่ ครับขอบคุณ